ดีค่ะ วันนี้ช่องเจินเจินของเรานะคะ มานำเสนอซีรีส์เรื่องอาจารย์มารหวนภพ เป็นซีรีส์จีนฟอร์มยักษ์ เรื่องเกี่ยวกับศิษย์และอาจารย์ เรื่องนี้บอกเลยนะคะ เติ้งเหวยขึ้นแท่นเป็นพระเอกที่ออร่าจับมากเลยค่ะ ใครที่ชอบพระเอกดาวรุ่งคนนี้พลาดเรื่องนี้ไม่ได้เลยนะคะ บอกเลยแค่ อี พี แรกก็สะกดผู้ชมได้มากมายเลยค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงมาติดตามชมกันเลย เรื่องอาจารย์มารหวนภพนะคะ บอกเล่าเรื่องราวของมู่ชิงเกอ รับบทโดยเซี่ยงหานจือ และซูอี้สุย รับบทโดยเติ้งเหว่ย ศิษย์อาจารย์ที่ไม่น่าโคจรมาพบกัน แต่ชะตาก็นำพาทุกคนมาเจอกันเมื่อ สิบแปด ปีก่อน ซูอี้สุยนั้นเป็นลูกที่พ่อไม่แคร์และแม่ก็ไม่รักด้วยค่ะ พอรู้ความมาก็อยู่กับผิงชิงอ๋องผู้เป็นพ่อ แต่พ่อกลับไม่เคยรักเลย เลี้ยงเพราะอยากใช้ประโยชน์ เนื่องจากพระเอกมีร่างหยินบริสุทธิ์ เหมาะเป็นภาชนะรองรับน้ำพุวิญญาณ จึงใส่น้ำพุวิญญาณหนึ่งหยดเข้าไปในหัวใจพระเอก เพื่อควบคุมและให้ตามหาน้ำพุวิญญาณที่เหลือ พระเอกถูกทรมานตั้งแต่เด็ก พอโตเป็นผู้ใหญ่ก็ถูกใช้เป็นดาบสังหารผู้คนตามคำสั่งของพ่อ และยังถูกสั่งให้ฝึกวิญญาณจิตมารวาลี และต้องปลอมตัวเข้าสำนักเซียน ได้พบกับมู่ชิงเกอ เซียนสาวจิตใจดีฝีมือร้ายกาจ จริงๆแล้วชีวิตของมู่ชิงเกอกำลังไปได้ดี เพราะหากนางสามารถสังหารบุตรมารสำเร็จก็จะกลายเป็นเซียน แต่ด้วยความที่มู่ชิงเกอเป็นคนจิตใจดีและรักอิสระ เลยไม่ได้จริงจังกับการเป็นเซียน ดังนั้นตอนที่ได้พบกับซูอี้สุยและรู้ว่าพระเอกมีรากวิญญาณห้ารากเหมือนตน เลยอยากรับเป็นศิษย์ แต่พอรู้ว่าพระเอกเป็นบุตรมาร ซึ่งจริงๆนางต้องสังหาร แต่พอไม่อยากตัดสินคนจากเหตุที่ยังไม่เกิด เลยตั้งใจจะขัดเกลาพระเอกให้เป็นคนดี ด้วยการปลอมตัวเป็นเจ้าสำนักเซียน หลอกให้พระเอกกล่าวคำสาบานเป็นศิษย์ ทำให้พระเอกแค้นและอยากฆ่านางเอกมากๆ แต่อาจารย์หญิงก็รู้ทันตลอด จนกลายเป็นเรื่องราวป่วนๆ ระหว่างศิษย์หนุ่มกับอาจารย์สาวที่ทำให้คนดูต้องอมยิ้มกันไปเลยค่ะ แถมอาจารย์ยังสปอยลูกศิษย์สุดๆ นอกจากจะคอยเป็นห่วงเป็นใย ยังให้อภิสิทธิ์กับซูอี้สุย ด้วยการปลดคำสาบานวิญญาณเป็นศิษย์ หากเขาสังหารนางได้ จะเป็นอิสระ ซึ่งเป็นแรงฮึดทำให้พระเอกเก่งขึ้น และค่อยๆตกหลุมรักอาจารย์หญิงแบบไม่รู้ตัว เรื่องนี้บอกเลยนะคะ เรื่องราวระหว่างศิษย์อาจารย์ไม่ได้หอมหวานอย่างที่คิด เมื่อวันหนึ่งซูอี้สุยเข้าใจผิด และเข้าไปพัวพันกับการสังหารมู่ชิงเกอของเหล่าเซียนเพื่อช่วยศิษย์รัก มู่ชิงเกอแบกรับทุกอย่างไว้เอง แม้พระเอกของเรานะคะ จะรู้ความจริงเมื่อสาย แต่ซูอี้สุยก็ไม่ยอมแพ้ หาหนทางคืนชีพให้อาจารย์ โดยการตามหาต้นไม้คืนชีพหนึ่งต้น และตามหาเสี้ยววิญญาณของอาจารย์ พร้อมสละมุกพลังทองคำครึ่งเม็ด ช่วยให้อาจารย์ได้เกิดใหม่ เขาเฝ้ารอถึง สิบแปด ปีจึงได้พบกับนางอีกครั้ง ในฐานะเสวียหลานหลาน ร่างใหม่ของมู่ชิงเกอเพื่อแก้เรื่องราวในอดีต เขาจำต้องรับนางเป็นลูกศิษย์ คอยปกป้องนางจากอันตรายต่างๆ ก่อนที่ความจริงจะค่อยๆเปิดเผย พร้อมกับภารกิจทลายแผนการของเผ่าปีศาจที่ต้องการปลดผลึกน้ำพุแห่งจิตวิญญาณ รวบรวมความชั่วร้ายของฟ้าดิน และมีอานุภาพสามารถทำลายฟ้าดินได้ จึงถูกผลึกไว้ที่แดนมรณะ งานนี้คงต้องลุ้นกันแล้วล่ะค่ะว่า ความสัมพันธ์ระหว่างศิษย์กับอาจารย์จะกลับมาตาลปัตรลงเอยกันอย่างไร และพระเอกของเราจะสามารถช่วยนางเอกของเราฟื้นฟูความทรงจำได้หรือไม่ พระเอกและนางเอกของเราจะต้องผ่านกี่ด่านเคราะห์ สุดท้ายแล้ว นางเอกและพระเอกของเราจะได้ครองคู่กันหรือเปล่านะ ต้องไปรอลุ้นและติดตามกันในซีรีส์เรื่องอาจารย์มารหวนภพกันนะคะ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ มีจำนวนตอนทั้งหมด สี่สิบ ตอน สามารถรับชมได้ทางช่อง iQIYI WeTV และ ทรู ไอ ดี กันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบซีรีส์แนวนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องเจนเจนของเราด้วยนะคะ ไว้มาเจอกันในคลิปหน้านะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ